ครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานนะครับ ที่วาง แอร์บัตนะครับผม นี่นะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็เป็นวิน วินรถรถไถนะครับ วินเครื่องไถนานะครับเก่าๆนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ก็เลยเอามา ทำเถอะเลยนะครับ ก็มีนี่ครับเหล็กนะครับ ก็เชื่อมในรูปแบบนี้ครับ อันนี้ก็จาก เศษของเก่านะครับ ที่เหลือใช้นะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็มาทำ ที่เสียบ นี่ก็หลอดชาไข่มุกนะครับ นี่ครับ ที่ใช้นะครับก็เสียบนี่เลยนะครับ นะครับ นี่สามสองอันนะครับ สามอันนะครับ นี่แจ่มไหมครับ พอได้นะครับผม ก็ทำจากวัสดุเหลือใช้ครับ วิธีทำผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำมาตั้งนานแล้วครับ ก็มานำเสนอไว้ นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ใช้ดอกสว่าน สี่สามหุ่นครึ่งนะครับ เจาะเข้าไป มันก็จะใส่ได้พอดีนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ อ๋อนะนะถามมานะครับว่าผมใส่ถุงมือทำไมนะครับ ก็มือมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยใส่เข้าไว้นะครับ ปิดบังความชั่วร้ายครับ ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นแนวทางเอาไปทำกันนะครับผม จากวัสดุเหลือใช้ครับ สวัสดีนะครับ ที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ